ใช่ครับ และตอนนี้ผมก็จับครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ที่เป็นตัวใหม่ส่วนระดับ unique อีก สาม ตัวนี้นะครับ ก็คือต้องไปสุ่มหาเนาะครับ จับไม่ได้นี่เอง อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับผมทั้ง สี่ ตัวเป็นไงท่านผู้ชม โคตรไวจะบอกเลย กว่าจะได้มานี่ โอ้โห แทบล่อง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนอย่าลืมคนละไลค์คนละหัวใจหรือว่าคนละแชร์ให้เพื่อนบ้านดูด้วยละกันนะครับผมอบอกเขาด้วยนะ ว่าอย่าลืม
มาดูกูด้วย
แล้วถ้าหากใครหาร้านบริการเทพเทพ Nemo Shop บริการเยอะแยะให้คุณเลือกสรรมากมายนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็ไปใช้บริการได้เลยนี่นะครับผมที่ Nemo Shop นะครับผม Let's get it boy และนี่ก็คือตัวใหม่นะครับทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับที่เราสามารถที่จะจับได้ใน map นี่นะครับผมส่วนอีก สาม ตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ในเอ่อ index นะซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับเจ้าตัวคิรินนะแล้วก็ยูนิคอร์นนะครับผมแล้วก็คิซุเนะนะฮะซึ่งไอ้เจ้า Exclusive สาม ตัวนี้นะครับ เราสามารถจะสุ่มได้นะครับ จากในอีเวนต์ใหม่นี่เองนะครับ ซึ่งรอต้องรอเวลามาก่อนนะ อีเวนต์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ Everdown Portal นะครับ ยี่สิบสอง นาทีนะฮะน่าจะมาทุก หนึ่ง ชั่วโมงนั่นแหละนะผู้ชม หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับผม หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีเอางี้ดีกว่า เราก็มีหน้าที่นะครับต้องไปซื้อคริสตัลนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มนี่นะครับ มันต้องใช้ประมาณ ห้า คริสตัลมั้งซึ่งคริสตัลก็ต้องจะต้องหาจากใน map นี่นะครับผมแบบใหม่นั่นแหละ ส่วนในเจ้า สี่ ตัวนี้นะครับ ก็หาง่ายๆมากเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ง่ายอะไรหรอกนะครับ บางตัวนะ ถ้าเป็นมิโนทอร์นะครับผมอย่างตัวนี้เราสามารถจะซื้อ map ใหม่แล้วก็เข้าไปเล่นแล้วก็เจอได้เลยนี่เองนะครับ เจ้ามิโนทอร์นะก็คือเจอได้ง่ายมากนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับนี่เจ้าไฮด้าเคนะครับ โอกาสเกิดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็เอ่อจับจับจับไปดินะครับ ก็มีโอกาสเจอนะครับผม ส่วนอีกเจ้า สอง ตัวนี้นะครับจิเมล่านะครับผมกับดากอนนี้ผมขออนุญาตกักไว้ก่อน เดี๋ยวบอกว่าคลิปหน้าละกันเออว่าถ้าบอกคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วมันจะงงนะครับ